สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์ท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจที่จะเป็นช่างตัดผมนะครับวันนี้พบกับช่างวิจิตรเช่นเคยครับวันนี้ได้รองทรงสูงวัยรุ่นนะครับมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ เอาวิธีทำที่ง่ายๆนะครับโดยใช้ฟันรองทำงานนะครับเรามาขึ้นทรงกันเลยครับผมจะใช้ฟันรองเบอร์1นะครับ ไถตรงขึ้นไปถึงมุมผมเลยนะครับส่วนหน้าของใบหูเอาความขาวถึงมุมผมเลยนะครับ เห็นไหมครับความขาวจากนั้นเราค่อยมาเชื่อม จากหลังใบหูนะครับใช้วิธีตะแคงนะครับ ใช้วิธีตะแคงไปเชื่อมนะครับ ตะแคงครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับด้านหลังใบหูนะครับ ตะแคงลักษณะ45องศาไปเชื่อมกับส่วนหน้าของใบหู มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ ส่วนท้ายทอยก็เชื่อมกันไปเลยครับใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับเชื่อมกันไปเลยเอาเลยใบหูขึ้นไปนะครับ ความขาวก็อยู่เลยใบหูขึ้นไป ก็ทำไปให้รอบเลยครับ อันนี้ให้เรานะครับใช้ปัตเตอร์เลียนไถย้ำๆนะครับเอาให้ ดีที่สุดนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา เวลาเรากลับมาใช้ฟันรอง 0.5 เก็บตีนผมนะครับมันก็จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ขั้นตอนใช้ฟันรองเบอร์1ให้เราไถย้ำๆนะครับไถย้ำๆขึ้นไปชนขอบที่เราขึ้นกรอบทรงไว้เลยนะครับ มาถึงด้านซ้ายก็เอาชนมุมผมด้านซ้ายเลยนะครับเห็นไหมครับกรอบทรงก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราค่อยมาใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับตะแคงนะครับ 45 ซีกฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ เฉียง 45 องศานะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มาเชื่อมด้านหลังใบหูใส่กันเลยนะครับ ด้านท้ายทอยก็ตะแคงนะครับเฉียนเฉียนขึ้นไป 45 องศาเหมือนกันนะครับ ผมจะไม่ใช้เต็มหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ใช้วิธีกินครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ตะแคงให้อยู่ 45 องศานะครับ มันจะได้เฉียนเฉียนขึ้นไปนะครับ ก็ไถไปให้รอบนะครับ จากซ้ายกลับมาขวาด้วย ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับ ด้านตีนผมผมจะเอา ใช้ฟันรองเลยนะครับ เอาวิธีทำง่ายๆมาฝากท่านผู้ชม จะได้มีความมั่นใจนะครับ ทำงานง่ายก็มั่นใจนะครับทำงานยากก็ ใจถอยเลยนะครับอันนี้ก็ความมั่นใจมาฝากเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผม จะเน้นที่ฟันรองนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเก็บมุมนะครับ ก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียน ตะแคงเฉือนๆนะครับทำย้ำๆ หลังจากเรานะครับ เก็บตีนผมด้วยฟันรองเบอร์ 0.5 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเชื่อมกรอบทรงด้วย หวีเล็กนะครับ เก็บขอบทรงตามรอยที่เราขึ้นกรอบทรงไว้เลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ ก็แนะนำให้ท่านตั้ง 45 องศานะครับ ไปให้รอบเลยนะครับ เฉียงๆไปให้รอบเลย ก็เดินไปตามรอยที่เราขึ้นกรอบทรงไว้ตอนแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เดินตามรอยกรอบที่เราขึ้นกรอบทรงไว้แค่นั้นเองนะครับ สไตล์การทำงานของช่างวิจิตร รองทรงวัยรุ่นกับรองทรงวัยทำงานจะแตกต่างกันก็คือ วัยรุ่นมันจะมีขอบนะครับ จะไม่ค่อยกลืนกันเท่าไหร่ ส่วนวัยทำงานผมจะเน้นที่กลืนนะครับ จะไล่กลืนขึ้นไปเลยวัยทำงาน วัยสูงอายุนะครับ ความต่างอันนึงก็คือจะไม่ทำขาวมากนะครับ คนวัยทำงานวัยสูงอายุก็จะไม่ทำขาวมาก ส่วนความสูงต่ำก็ดูที่หน้างานนะครับ ดูที่ความเหมาะสม มันจะไม่ตายตัวนะครับ แต่วัยรุ่นผมก็จะทำแบบนี้ไว้ก่อน ทำเป็นขอบไว้ก่อน เห็นไหมครับ เก็บตีนผมเก็บขอบมาแป๊บเดียวนะครับ เสร็จเลยครับ ไม่ยากเลย เป็นวิธีทำที่ง่ายมากๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผม ส่วนด้านบนนะครับ เอาวีรองใช้ปัตเตอร์เลียนตัดออกเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการเอาออกเยอะ เอาออกนิดเดียวเราก็ทำตามนิดเดียวเลยนะครับ ตัดไปก็คุยกันไปด้วยลูกค้าพอใจงานเราก็จบ มีแค่นั้นเองครับ อาชีพเรา ลูกค้าพอใจก็จบเลย ก็ซอยเก็บปลายนิดหน่อยนะครับ รองทรงสูงวัยรุ่นสไตล์ช่างวิจิตรก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชอบสไตล์การทำงานแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย อันนี้ลูกค้าเขาไม่กันนะครับ แล้วก็ แต่งขอบข้างหลังนิดนึงนะครับ ส่วนหน้าไม่ต้องเลย ตามใจลูกค้าเขาชอบแบบไหนเราทำแบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ จบเลยนะครับ รองทรงสูงวัยรุ่นสไตล์ช่างวิจิตร ออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากจบรองทรงสูงวัยรุ่นนะครับ ช่างวิจิตรก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ